กลางนะครับผมครับพี่แนะนำตัวอีกทีครับผมว่า
ได้
โอเคครับ
สามสองหนึ่ง
พูดเลยครับผม
ครับสวัสดีนะครับพวกเราเป็นนักแสดงจากเรื่องไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็กนะครับผมโบ๊ทยงยุทธครับรับบทเป็นเฮียสอนครับ
สวัสดีครับ ครับผมโอ๊ตภาสกรครับรับบทเป็นจวินครับ
อยากต้องมาเล่นด้วยกันมันต้องปรับตัวกันยังไงบ้าง
จริงๆจะเรียกว่าเป็นการปรับตัวไหมผมว่ารู้สึกว่าเป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกันดีกว่าใช่ครับผมก็เหมือน
อ่าใช่
เขาทำอะไรผมจะคอยก๊อปปี้
อ่า
ใช่ดูแล้วก็คอยทำตามว่าแบบเอ๊ะ โอ๊ตมันท่องบทแบบนี้นะแล้วดูว่ามันเล่นได้ดีอะไรเงี้ยครับผมก็ทำตามบ้างอะไรแบบนี้ครับ
ใช่
ใช่
จริงๆก็ไม่มีปัญหาในเรื่องการเจอกันครั้งแรกหรือว่าการร่วมงานกันครั้งแรกนะครับเพราะว่า เข้าใจว่าโบ๊ทก็เคยมีผลงานมาผมก็เคยมีผลงานก็กลายเป็นว่าการทำงานนี้มันก็ไหลลื่นดีครับ
การหลอมรวมเราใช้วิธีไหนฮะที่แบบว่าจะได้แบบว่าไม่มีกำแพงกันในเวลาในการทำงาน
อืมนี่เลยโอ๊ตเริ่มก่อนโดยการที่เจอกันครั้งแรกคือโอ๊ตเนี่ยจริงๆคือแก่กว่าผม1 ปีครับ
ครับ
ผมมาเรียกเขาว่าพี่ซึ่งคำว่าพี่กับน้องเนี่ยมันทำให้เกิดกำแพงบางๆระหว่างกันอยู่แต่โอ๊ตอะคือบอกว่าเรียกกูมึงได้เลยตั้งแต่วันแรกที่เจอกันมันกลายเป็นว่ากำแพงที่แบบความเป็นพี่เป็นน้องมันหายไปครับแล้วมันกลายเป็นว่าเราสามารถทำอะไรกันได้แบบเป็นเพื่อนกันมากขึ้นแล้วก็สนิทใจมากขึ้นเวลาที่แบบคุยกันหรือว่าทำอะไรด้วยกัน
อืม อ่าใช่
อ่ะโอ๊ตเป็นไง
ใช่ครับ
ก็อย่างว่าด้วยความที่เขาก็หน้าตาก็ไม่ได้จะเป็นน้องผมได้อะครับ แซวเล่นนะฮะก็จริงๆคือเจอกันครั้งแรกคือผมเป็นคนที่
เออโอเค
energy ล้นอยู่แล้วเวลา ทำการแสดงหรือ acting อะไรอะครับเวลาเจอกันโบ๊ทก็เฮ้ยทำไมมาจัดเต็มขนาดนี้อะไรครับก็กลายเป็นว่าได้คุยกันเยอะขึ้นก็มีความสัมพันธ์เวลาคุยแชทกันอะไรมากขึ้นเนี่ยครับเวลาเล่นก็ไม่มีปัญหากัน ก็เลยเข้ากันง่ายครับ
แต่ว่าเราตกใจไหมเขาจู่โจมขนาดนี้
อืมตกใจตอนแรกตกใจมากๆครับแต่ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่ามันทำให้เรา
ละลายพฤติกรรม
ใช่มีละลายพฤติกรรมด้วยแล้วก็ทำให้เรามีพลังงานมากขึ้นด้วย ใช่ครับ
อย่างพอตอนเราได้บทไปเราตกใจกับบทเราทุกคนเพราะว่า
เออ เวลาเรารีดทูแล้วเราเห็นบท
เพราะมันค่อนข้างที่รุนแรงนะทำไมถึงว่าแบบ
ส่วนตัวผมเองนะผมไม่ค่อยตกใจเพราะว่าผมอ่านนิยายมาก่อน
อ่า อืม
ก็เลยมันค่อนข้างที่จะเตรียมใจมาแล้วว่ามันน่าจะ หลุดมาจากนิยายไม่เยอะมากหรอก
ไม่งั้นพี่ถามระหว่างนิยายกับบทอะอันไหนมันแรงกว่ากัน
โอ้ นิยายกับบทอันไหนแรงกว่ากัน
ถ้าในมุมมองผมผมว่ามันแรงทั้งคู่ครับ ในมุมมองผมคือมันแรงทั้งคู่เพราะว่า ในนิยายมันก็อ่านแล้วมันจะดูแรงพอสมควรแต่พอมาเล่นจริงๆมันจะไปแรงอีกแบบหนึ่งครับมันจะไม่เหมือนกับคนจินตนาการในนิยายอะครับ
อืม อีกแบบหนึ่งใช่ครับ
อ่ะอย่างเมื่อกี้บอกว่าในบทมันแรงมันแรงแบบไหนที่เรารู้สึกว่ามันรู้สึกแบบว่า
แรงจัง
ในเรื่องของความสัมพันธ์
อืม
แล้วก็NC ครับใช่ครับฟังแบบอย่างความสัมพันธ์ของคู่สอนกับจวินมันก็จะเป็นแบบความสัมพันธ์ที่จริงๆมันถ้าเกิด ใครตกอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้อะไรเงี้ยจะรู้สึกไม่ค่อยดี ใช่ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์มากกว่าที่แบบแรง
ใช่
จริงๆคู่เรามันให้นิยามกับความสัมพันธ์ว่าอะไรในคู่เราถ้า เรื่อง
เหมือนลิ้นกับฟันนะครับพี่
ตีกันไปเรื่อย
ตีกันไปจนเหมือนมันต้องอยู่ด้วยกันให้ได้
ๆฮะ
เออ
โอเค
เมื่อกี้เราบอกว่าเราต้องเตรียมใจระหว่างเตรียมใจกับเตรียมกายเตรียมอะไรมากกว่ากัน
โอ้
โอ้
ขั้นตอนแรกเตรียมใจก่อนนะครับ
ใช่ครับ
แต่พออยู่เขาเรียกว่าอยู่ในกองนะครับ ต้องเตรียมกายมากกว่าใจแล้วฮะ
อืม
โอ้โห
เตรียมการยังไงลูกอธิบายดี
คือ อันนี้ผมว่าทุกคนน่าจะเห็น pilot กันแล้วนะครับ หลังจากสัมภาษณ์ไปมันจะเห็นตั้งแต่ซีนแรกเลยคือการมีการจูบปากกัน แล้วมันมีมากกว่าการแค่จูบกันเฉยๆอะครับ คือมันโดนเรียกว่าโดนบีบหน้ากล้อง ตอนที่พอจูบเรียบร้อยเขาก็บีบว่าให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ครับ มันก็กลายเป็น feel ที่ตกใจตอนแรกแต่หลังมาก็เป็น เรื่องธรรมดา
ทำไมงั้นพี่ถามเลยว่าเขาบีฟ NC คู่เราว่าอะไรบ้างเขาอยากได้แบบเป็น mood ไหนออกมา
ท่าที่ไม่ใช่ท่ามาตรฐานทั่วไป
ใช่ครับ
แล้วถ้ามาตรฐานมันคืออะไรอ่ะ
ขอข้ามคำถามได้ไหมครับ <laughs> ครับ
เอาพี่คำถามเหรอ แล้วท่าที่ปกติคืออะไร
ก็เป็นแบบเรื่องแบบว่าท่าที่มัน สร้างสรรค์แต่ว่าไม่โลดโผนจนเกินไป
อืม
อ่า
ฮะ
สวยมันต้องสวย
ดีแต่
อ่า
ใช่ครับใช่ใช่
สวยท่าสวยอะไรแบบนี้ครับใช่เรื่องท่าก็พอมาดูตัวเองในมอนิเตอร์ก็เขินดีครับ
เขาให้เรา create เองหรือว่าร่วมกับเขา
อ่ะไม่งั้นอ่ะ
อ๋อ
blocking ให้
ผมถ้าผม create กันเองน่า
<laughs>
จะไม่ไปไหนครับน่าจะอยู่ท่ามาตรฐาน
ไปไหน
ใช่ครับ
<laughs> ถ้าเกิดให้แต่ว่าผู้กำกับทำให้ท่ามันแบบว่ามันออกมาสวยงาม
สวยงามออกมาสวย
อ่ะไม่งั้นพี่ถามเลยท่าสวยงามที่พุ่มกับบีฟมามันคือประมาณไหนอ่ะที่มันเล่าได้อ่ะ
มากขึ้น
ที่รู้สึกออกมาแล้วมันดูพอเราไปดูมอนิเตอร์เออมันก็สวย
ถ้าชอบอะชอบท่าที่อยู่ในห้องน้ำ
อ่า
อืม
มันเป็นทั้งท่าแล้วก็ทั้งเรือนร่าง
อ่า
อื ม <laughs> เลยเหรอ
จริงถ้าเจ้าชอบคือชอบท่าตรงนั้น แล้วก็มันเหมือนกับ มันมีความเป็น sex appeal สูงพอสมควรถ้าคนได้ดูในซีนนี้ครับ
อืม
อ่าเหมือน
โบชอบท่าไหน
อื ม ในห้องน้ำก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าผมชอบบนเตียงครับไม่เมื่อย
ไม่เมื่อย
เมื่อยหรือไม่เมื่อย
ไม่เมื่อย
โอ้โห กูเนี่ยเมื่อย
เมื่อย
อ่ะกูยิ้มทำไมอ่ะ
<laughs> มันเป็นท่าที่แบบ มันเหมือนกับว่ามันผิดธรรมชาติไปนิดนึง แต่ว่ามันเวลาอยู่ในกล้องครับ
ณตอนแสดงครับ
สวย
มันสวย
ใช่แต่ว่าตอนอยู่ในกล้องสวย
แต่ถ้าชีวิตจริงก็คือปวดหลังปวดเอว
อาจจะปวดหลังปวดเอวแล้วก็อาจจะบ่นกันเองเงี้ย
อาจจะอย่างนั้นได้ครับ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามในตอนที่เล่น NC ด้วยกันจำได้ไหมว่าฉากแรกคือฉากไหน
ฉาก
จูบ
ฉากไหนใช่ไหมครับ
จูบนี่คือ ถือว่า NC ไหม
ใช่ใช่ใช่ถ้าโรแมนติกก็คือ NC คือจูบ
ใน pilot ครับ
อ่า
ใน pilot อันแรกเลยที่เป็นตรงบันได
บันไดบันไดหนีไฟ
ใช่ครับ
อ่ามันจะต้องเขาเรียกไงจับมือกันไงว่าเฮ้ยเราจะจูบกันแล้วเราจะ NC กันแล้ว
ไม่จับไหม
ไม่เลยครับ คือคุยให้เข้าใจกันว่า
จูบเลยเหรอ โอ้
ต้องมีตกลงกันไหมว่าจะอะไรยังไง
ไม่มี
ไม่มีครับ
คืออาจจะตกลงอาจจะแบบว่าเป็นการแค่คุยกันเฉยๆครับว่า มึงโอเคใช่ปะมึงแบบนี้นะโอเคนะคือเหมือนกับว่า เราแค่แคร์ความรู้สึกเขาว่าเขาจะโอเคไหมถ้าเราเล่นเต็มที่ไปอะไรเงี้ยครับก็กลายเป็นว่าเฮ้ยเต็มที่เลยสบาย
ใช่ครับ
ก็เลยใส่กันไม่ยั้ง
เนี่ย
ใช่ไม่ยั้งทั้งคู่เลยครับก็คือไม่มีใคร
ใช่
เหมือนไม่เอาอะไรแล้วเล่นเล่นเลยอะไรเงี้ย
อ่ะไม่งั้นพี่ถามแล้วเมื่อกี้เราบอกว่า
เอาให้เต็มที่
NC ที่มันต้องแตกต่างจากเรื่องอื่นๆอ่ะเราคิดว่าอันไหนมันรู้สึกแบบว่าคนเรามันจะทำกันอย่างนี้จริงเหรอหมายถึงสิ่งที่ผู้กำกับขายเราให้เราทำ
คนเรามันจะ
เอาแค่ยกตัวอย่างไม่ต้องพูดถึงว่าซีน
ให้ได้ยกตัวอย่างอ่ะ
ยกตัวอย่าง ในออฟฟิศเหรอ
เฮ้ย ใช่ครับในออฟฟิศคนก็ไม่น่าจะ
ใช่ไหม ในออฟฟิศมันก็ไม่น่าไม่มันไม่น่าควรจะมี NC ในออฟฟิศ
แต่จริงๆบนไดหนีไฟเนี่ยผมว่าก็ไม่น่าจะมีนะ
ม
ไม่มี
ี
มีเหรอ ไม่มี
เล่นด้วยกันปะเนี่ยหรือว่าเล่นกับใครลูก
อ่ะไม่ไม่พี่คิดไงว่าถ้าในชีวิตจริงอะครับ
ฮะ
ในออฟฟิศอย่างเงี้ยมันจะมีบันไดหนีไฟ
อ่า
อ่า
มันจะมีสักคู่หนึ่งไหมที่ไปแอบมี something อะไรกันตรงนั้นนะฮะ
แล้วพี่ถ้าพี่ถามกลับไปว่าโบ๊ทกับโอ๊ตคิดว่ามันมีไหม
ผมคิดว่ามี
เห็นปะ
ผมคิดว่าไม่มีอ่ะ ส่วนตัวเคยทำงานออฟฟิศก็ มันดูไม่สามารถมีได้
ก็คือไม่ใช่บันไดหนีไฟใช่ไหมของเรา
ใช่ครับผมสำหรับผม
มันคือที่ไหนนะ
เป็นที่ไหนเป็นที่ไหน
ที่บ้านเถอะ ขอร้อง
เออพี่ถามเนี่ยพอเราถ่าย NC อ่ะพุ่งกับบีมาอย่างหนึ่งมันมี improvise มา ว่าแบบว่าพอ
อืม
blocking แค่ตรงนี้แต่ว่าปล่อยไหลไปเลยจนกว่าเขาจะสั่ง cut
ใช่ครับส่วนใหญ่จะเป็นอิมพอไว้
ก็จะมีมันจะมีใช่ครับตอนช่วงระหว่างกลาง ต้นกับจบจะถูก blocking ไว้แ
อ่า
ใช่ใช่
ต่ระหว่างกลางคือเราจะ
อิมพอไว้เอาเอง
ไหลกันใช่ครับ
มันก็คุยกันยังไงอ่ะเพราะในเมื่อเขา improvise ไปด้วยความที่เราไม่ได้รู้จักกัน
ไม่ จริงๆก็ไม่ต้องคุยนะมันพอ feel มันมามันก็ไปได้
ใช่ใช่ใช่
เรื่องนี้มี NC เยอะไหม
ไอ้นะครับ
NC เยอะไหมเรื่องเนี้ย
อืม
ให้ไปดูดีกว่า
ใช่ครับ
ใช่คือ
<laughs> ให้ไปดูดีกว่า
ให้ไปดูดีกว่าครับเพราะว่า
ผมว่าทุก EP อ่ะไม่เบื่อแน่ๆเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวไปบอกงั้นนี่
อืม ไม่เบื่อมี NC ทุก EP เหรอ เอาเหรอโอเคโอเค
อาจจะไม่มีทุก EP ก็ได้ให้เขาไปดู
ก็คือคู่เราเสิร์ฟ
ก็หลุด ปากพูดไปแล้วว่ามีทุก EP
<laughs>
เรียกว่าเสิร์ฟไม่ยั้งคู่เรา
โอ้โห
อย่างนั้นเหรอ ก็ได้นะ
ใช่ครับแทบทุกคิวที่ไปถ่ายอะครับ
พี่ถามนี่เล่น NC กันเสิร์ฟทุกอย่างเงี้ยมันเขินกันไหม
แรกๆอ่ะ
แรกๆก็เขินครับหลังๆหลังๆมันก็เป็นความเข้าใจแล้วก็เป็น
ใช่
เคยชิน
ความเคยชินที่ หลายๆอย่างนะครับใช่
ใช่ใช่มันกลายเป็นว่าทำก็
เออ
จูบก็จูบไงก็ มนุษย์ทั่วไปก็ทำอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็ไหลไปเรื่อยๆครับ
แต่มันก็มีซีนที่มากกว่าจูบด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยก็อยากให้ไปดูในซีรีส์มากกว่า
อย่าง pilot มันค่อนข้างที่จะการตอบรับดีคนก็ต้องคาดแฟนนิยายก็ต้องคาดหวังว่าในซีรีส์อ่ะมันก็จะต้องเป็นเหมือนในนิยายเกือบ 100% ตรงนี้ อย่างโอ๊ตคิดมาประมาณเท่าไหร่
อืม ว่าไง เพราะว่าเขาเป็นผู้คร่ำหวอดในเรื่องนิยายมาก
ก็เอาจริงๆตัวนิยายที่แบบว่า จากในนิยายกับในซีรีส์อะครับมันก็จะถูกปรับมาค่อนข้างเยอะเพราะว่าบางทีตัวบทกับในนิยายกับตัวบทที่เอามาทำเป็นตัวบทละครนะครับมันบางทีมันไม่สามารถเอา มาใช้ร่วมกันได้100%ก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนหรือเพิ่มบางอย่างเข้าไปให้มันมีความเหมาะสม
อ่ะ
ๆอืม
แล้วก็เข้ากับตัวบทละครที่เป็นแบบว่าตัวภาพยนตร์หรือว่าซีรีส์มากขึ้นด้วยใช่
แล้วด้วยความที่เราอ่านมาเราถ้าเราแสดงมาแล้วเราชั่งน้ำหนักว่าระหว่างนิยายกับซีรีส์ ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
ความ
100ความ
ความเหมือนเหรอครับ
เหมือนเหรอครับ
เออ
ความเหมือน
ผมให้70เพราะว่ามันมีการเพิ่มคู่ของพี่น้องตันแล้วก็ปอยมิเชลเข้ามาใช่
เรื่องนี้นอกจากเสิร์ฟ NC แล้วมีเสิร์ฟเรื่องอื่นอีกไหมครับ
เรื่องอื่นเรื่องก็คงจะเป็นเรื่องของแบบความสัมพันธ์นะครับใช่เรื่องจริงๆเรื่องของความสัมพันธ์บางอย่างเนี่ยในชีวิตจริงเราไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงแต่ว่าซีรีส์มันเป็นตัวหนึ่งครับในการฉายภาพให้เห็นถึงทางออกแล้วก็วิธีการแก้ปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อน ใช่ผมก็คิดว่าตรงนี้ก็เป็นการเสิร์ฟให้กับคนดูแล้วก็สอนแง่คิดบางอย่างให้กับคนดูด้วยใช่ครับ
อย่างความสัมพันธ์ของคู่เรามันจะนำไปสู่อะไรฮะ
ไปทิศทางไหน
นำไปสู่ความชิบหายก่อนเลยฮะ
โอ้โหได้เหรอ
ใช่ครับ นำไปสู่ความแบบว่าความพังก่อนเลยครับแต่
พัง
อ่าใช่
ว่าสุดท้ายแล้วเราจะได้คำตอบจากการดูซีรีส์เรื่องนี้เองว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดเราไปเจอความสัมพันธ์แบบนี้เนี่ยเราควรจะจัดการยังไงนะตั้งแต่ตอนแรกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ่ะให้ฝากซีรีส์ของเราว่าดูได้ที่ไหนอะไรยังไง
ใช่ ครับก็
ฝากคู่เรา
อยากจะฝากนะครับ ก็ EP 1ของเราไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็กนะครับ วันที่ 20 เมษายนนี้นะครับ ได้ดูกันแน่นอนทางช่อง 9 MCOT กด 30 นะครับ หรือว่าใครอยากจะดูออนไลน์ก็แบบ uncut
ไอฉี
ทาง iQIYI นะครับ สามารถโหลดไว้แล้วก็สมัคร VIP ได้เลยนะครับ ได้ดูแบบ uncut แน่นอน จัดหนักจัดเต็มครับ
แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ ยังรออยู่แล้วก็สามารถติดตามพวกเรานะครับได้ทาง M4 Entertainment ทุกแพลตฟอร์มเลยไม่ว่า TikTok YouTube Facebook
อืม อ่าใช่
X หรือว่าแอปพลิเคชันอื่นๆนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามแล้วก็จะมีข่าวสารของพวกเราอัปเดตอยู่เรื่อยๆเลยครับฝากด้วยครับ
ใช่ครับ ฝากด้วยนะครับ M4 Entertainment ครับไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็กครับขอบคุณครับ
ครับ